จุงกะแดนแซบอยู่บ่ได้นอนทั้งคืนเลยพี่น้องเอ๋ย กินกาแฟตัว กาแฟสด โอ้ยเนาะ ชีวิตครูเป็นสิ ชีวิตครูเอกสารเป็นอย่างนี้เอง ว้าว อันนี้จะหมดอายุวันนี้แล้วต้องกินให้หมด วันที่สอง ชีวิตครูเอกสารเป็นอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไม่รู้ทำอะไร วันวัน หมุนอยู่แต่กับเอกสาร เนาะ ใครเป็นบ้าง อืม ว้าว
อัญญสุริยะทิสานังทิสุสานังปฏิ มาติสังสีทิตาสานังเสเนทิโสเสนิโส ยาติโย อนุสริบาเตนันตังวโยโสมิทังเสตังเย เยสาวตนะวงนะ สุธรรมานิเทศนังว่าว่าทั้งหลายที่ยังซึ่งสุยังที่กล่าวอนุว่าซึ่งทั้งหลายสุทั้งหลายวงทั้งหลายซึ่งทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเฉพาะทั้งหลายสุริยาทิสาด้วยแดนสัพพวิด้วยทั้งเธอทั้งหลายเธอทั้งหลาย เธอทั้งทั้งหลาย
อาย
แก่ข้าต่อแก่ทั้งหลายเธอทั้งหลายต่อทั้งหลาย
แขน
ในที่หน้าแก่ต่อ
กินให้หมดกินให้หมด
แก่ทั้งหลาย สัตว์ที่ต่อแก่ต่อเมื่อเธอทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเธอทั้งหลาย
กี่ใบ สี่แผ่นห้าแผ่น
สติที่เกิดในใต้ที่นั้นนั่นแลก็อนุโมทนาเธอทั้งหลายใจทั้งหลายที่ทั้งหลาย เธอพ่อทั้งหลายเสือทั้งหลาย
ตอนเช้าสามเณรจะเรียนบาลี
เธอทั้งหลาย
ตอนบ่ายก็จะเรียนสายสามัญ
เธอจงก่อข้าแต่เธอทั้งหลายดูก่อนทั้งหลาย
อะไรหรอก
ทั้งหลาย ก็มีอยู่ว่า
ส่วนครูสายสามัญก็จะทำเอกสาร
มี ความสำคัญในการเรียนบาลี
มีอะไรก็ทำไป
ถ้าจะเรียนไป ขอบเขตของบาลีอยู่ใน
ตอนบ่ายก็ไปสอน
เรื่องหลักเลย
แปดกลุ่มสาระที่ได้รับมอบหมาย
ที่ว่าไม่มีที่ไหน นะ ว่า
ว้าว ว้าว สามโมงได้กินตอนเย็น ต้องหมดภายในวันนี้ ไม่บอกก็รู้ว่าเราเป็นแฟนคลับของใคร เต็มเต็ม
ฝีมือและประสบการณ์ และประสบการณ์คุณภาพ การศึกษาเฉพาะทางนะครับ นักเรียนที่นั่งไม่ดีก็อาจจะได้ยินโยมนะครับ อาจารย์ไม่อายที่จะไม่มีความโยมนะครับ เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ยิน อาจารย์
นี่ก็ซื้อมาฝาก ไม่รู้หมดอายุวันไหน
สภาวะธรรมที่ที่อยู่ตรงนี้ และบางที ในวัตถุสอน และ จริยธรรม
นี่
ที่อาจารย์เรียนจังหวัดขอนแก่น อาจารย์
สามสี สามเณรเอามาฝาก
เรียนว่าเพื่อหาทางเรียน
ของหวาน
ทั้งเช้าทั้งเย็น
อืม
ตอนเช้าบ้าง ไปทางบ้าง ไปตอนเช้า แต่ว่าเราก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ข้าวเหนียวแดง ข้าวเหนียวก่ำ ข้าวเหนียวตาลข้าวเหนียวเขียว
อันนี้พูดถึงโรงเรียนสามัญ รับรองนะครับแต่โรงเรียนวาที เราก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ในขอนแก่นก็มี ที่ ที่เมื่อเชื่อเมื่ออเมริกาก็มีอยู่สี่โรงเรียน ก็คือโรงเรียนสีสีไฟเขียว อาจารย์เรียน
กดล็อก บาย
ของอาจารย์ก็ได้ ก็อย่างนี้.